เพื่อจะคั่วนะลวกคั่วคั่วปลาไหลกิน
ครัวครับครัวครัว
โทรศัพท์กูดัง กูลืมไว้ในครัว จ้า สวัสดีจ้าอ้ำพัชราภาอ้ำพัชราภาโทรหาพอดี
เออ
อ้ำว่าไงฮะบอกพี่ไม่ว่างที่ไปทานข้าวกับอ้ำวันนี้หรอก
บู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 
เพราะว่าพี่กำลังคั่วเอียนกินอยู่
สู้กันนะ
กระทะใหม่กระทะใหม่เนาะ
อ้ำ นะคุยกับอ้ำเพลินไปดำดำเกิงคุยกับอ้ำเพลินไปหันมาอีกทีหนึ่งไฟลุกกระทะแล้ว เพราะมีน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง
เฮ้ย ทีมงานนะครับเราเล่นนี้
มีไฟเป็นประกายไฟ ถ้าเป็นเราเราจะทำไงลูก
ทีมงานนะครับเราเล่นนี้เลย
เอาน้ำสาดใส่ครับ
เอาน้ำสาดไป
เอาน้ำสาด
เจ๊ทีมครับ
ไงอีก
เตะเลยครับ
ฮะ
เตะให้มันขวมลงครับ
แก๊สค่ะ
ที่ให้มันฟาร์มลง
มันลงตีนมันลงครับ
แล้วถ้าบ้านลูกๆเป็นบ้านไม้หรือ
ไหว
ไม้ไผ่หรือถ้าเราไปอยู่เถียงนาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
หยุดเสียงแรงครับ
จากกระทะใบเดียวที่จะทอดเอียนกินที่จำเกินทอดเอียนกิน
เสียงแรงนะครับ
แปลนเอิดเติดเป็นหมดเลย ไม่หมดคราวนี้นะครับ เราต้องมีสติหาผ้า
เรียกว่าวิทะเล
หาผ้านะลูกนะทำไมแล้ว ก็สนใจเมียกันหน่อยสิหาผ้าผ้าเช็ดเท้าในครัวก็ได้ ผ้าคืนนิ้วก็ได้ หรือถ้าไม่มีถอดเสื้อก็ได้ เอาเสื้อก่อนเอาเสื้อก่อนนะเอาเสื้อก่อน พอพอมันมีอารมณ์รูปแล้วค่อยถอดกางเกงมันนะลูกนะเราไปชุบน้ำปั๊บแล้วก็มาคุม มาคุม การคุมอย่าคุมอย่างนี้นะครับ ถ้าคุมอย่างนี้ไฟมันลุกอยู่แล้วกระทะมันร้อนใช่ไหมลูกมีไฟขึ้น ถ้าคุมอย่างนี้จากเอียนทอดจะกลายเป็นไส้กรอกทอด พูดผิด หมูยอใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้าไส้กรอกมันเล็กไป หมูยอแล้วกันเนาะมองเห็นภาพหน่อยใช่ไหมลูก
โอ้ย
การคุมให้คุมจากตัวเองออกไปข้างนอก ไฟมันก็จะได้ ออกไปนั่น มันก็จะดับ ดับนะฮะคือเราตัดองค์ประกอบของอากาศออกแล้ว ตอนนี้มันไม่มีอากาศแล้ว มันก็จะดับเหลือแต่ควัน แล้วก็ยก.